พวงมาลัยไม่หมุนคืนกลับ ในขณะเวลาที่เราเลี้ยวแล้วพวงมาลัยรถของเราไม่หมุนฟรีคืนกลับมา สาเหตุเบื้องต้นมันเป็นมาจากอะไรได้บ้าง หน้าที่หลักของพวงมาลัยก็คือเป็นระบบการควบคุมทิศทางในการขับขี่ ในขณะขับต้องไม่เลี้ยวไปเลี้ยวมาส่ายไปส่ายมา ไม่ว่าจะด้านหน้าหรือด้านข้างก็ตาม ส่วนการทำงาน พวงมาลัยรถยนต์นั้นปกติเวลาเราเลี้ยวแล้วพวงมาลัยจะต้องหมุนฟรีคืนกลับมาโดยอัตโนมัติ เพื่อให้ทิศทางของล้อนั้น ตรงเหมือนเดิม แต่หาก เราเลี้ยวแล้วพวงมาลัยนั้นไม่หมุนฟรีคืนกลับมา นั่นแสดงให้เห็นว่า พวงมาลัยของรถเราอาจจะเริ่มมีปัญหาแล้วละครับ สำหรับสาเหตุเบื้องต้นที่ทำให้เกิดกรณีของพวงมาลัยไม่หมุนคืนกลับมา การวิเคราะห์เบื้องต้นที่เราสามารถทำได้อันดับแรกง่ายๆเลยคือที่ลมยางของรถเราบางทียางรถของเราอาจจะอ่อนเกินไปก็อาจจะส่งผลทำให้พวงมาลัยนั้นไม่หมุนคืนกลับได้เช่นกัน เพราะว่า กรณีที่ยางลมเราอ่อนมากกว่าค่าปกติล้อนั้นจะหนักขึ้นมันจะส่งผลในบางกรณีการหมุนคืนกลับอาจจะมีความผิดปกติอาจจะหนักและทำให้หมุนช้ากว่าเดิมก็เป็นได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นนะครับกรณีนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ลองเช็คลมยางก่อนเป็นอันดับแรกนะครับเพราะถ้าลมยางอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วปัญหายังไม่หายให้ไปดูที่เรื่องของการตั้งศูนย์ล้อหน้าอาจจะมีความผิดปกติอาจจะต้องนำรถเข้าไปตั้งศูนย์ใหม่และอีกสาเหตุหนึ่งอาจจะมาจากระบบช่วงล่างนะครับอุปกรณ์ช่วงล่างอาจจะมีความผิดปกติอาจจะมีการเสื่อมชำรุดไปตามอายุการใช้งานหรือไม่สำหรับรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วอาจจะบางท่านอาจจะนำรถไป เปลี่ยนอุปกรณ์ช่วงล่างมาและอุปกรณ์นั้นอาจจะไม่ได้รับมาตรฐานทั้งหมดนี้ก็เป็นสาเหตุได้เช่นกันสำหรับอาการที่พวงมาลัยรถหมุนแล้วไม่คืนกลับมานะครับ หวังว่าเรื่องราวในคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับลองดูนะครับถ้าสมมุติว่ารถของเราเลี้ยวแล้วพวงมาลัยไม่หมุนคืนกลับมาแบบปกติที่เคยใช้นะครับก็ลองเดาไปที่เรื่องของลมยางก่อนเพื่อที่จะได้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรแต่หากตรงนั้นยังไม่เจอก็ค่อยไปสู่ step ที่สองและที่สามนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆของเราได้ในทุกๆสัปดาห์เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องรถฝากกดติดตามเรื่องรถเรื่องเล็กแล้วทุกปัญหาเรื่องรถก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กขอบคุณครับสวัสดีครับ